อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับ มากับเรื่องจิตจิตกันอีกแล้วนะครับ กับเทคนิคจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของการพูด ผมได้รวบรวมมา 11 กลเม็ดครับ ที่ช่วยคุณเปล่งประกาย ไม่ว่าคุณจะไปพูดกับใครที่ไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม จะสนุกได้สาระที่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้หรือไม่ ลองติดตามฟังกันในตอนนี้เลยนะครับ เทคนิคจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของการพูดเทคนิคที่1ครับ เทคนิคแผ่นเสียงตกร่อง มันคืออะไรยังไงเลยครับ เทคนิคนี้ใช้เพื่อเป็นวิธีโต้กลับเมื่อคุณไม่อยากตอบคำถามของคนที่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน และอยากให้พวกเขานั้นหุบปากซะ วิธีการก็คือเมื่อมีใครมาดันทุลังถามคำถามกับเราในเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ ก็ให้เราตอบซ้ำคำตอบแรกไปเรื่อยๆครับโดยใช้ถ้อยคำแบบเดียวกัน น้ำเสียงแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย อย่างเช่น มีป้าชม้อยมาถามเราว่า นี่เธอเลิกกับแฟนมีเรื่องอะไรกันหรือ เราก็ไม่อยากตอบให้มากความนะครับ เราก็เลยตอบไปว่า เราแยกทางกันด้วยดีครับ เมื่อเราตอบแบบนี้ครับ คนคนนั้นก็อาจจะยังไม่หยุดถามแน่ๆ เขาอาจจะถามเราต่อไปว่า อ้าวแล้วร้านกาแฟที่เปิดด้วยกันล่ะ จะเป็นยังไงต่อล่ะฮะ เราก็ตอบไปเหมือนเดิมน้ำเสียงเดิมว่า เราแยกทางกันด้วยดีครับ อีกฝ่ายอาจจะยังถามเราไม่จบไม่สิ้นเลย ถามต่างๆนานาอีก เราก็ตอบแบบเดิมๆไปอีกว่า เราแยกทางกันด้วยดีครับ ซึ่งในทางจิตวิทยาครับบอกว่าเมื่อคนคนนั้นได้ฟังคำตอบเดิมๆซ้ำๆ จะทำให้อีกฝ่ายนั้นชัตอัพหุบปากไปเลย นี่ผมว่าจะใช้กับคนแถวบ้านหน่อยนะครับ แหม่อยากรู้ไปหมดทุกเรื่องเลย ต่อมาเทคนิคที่2ครับ เทคนิคนกแก้วทวนคำ เวลาที่เราอยู่ในวงสนทนานานๆ บ่อยครั้งที่เรามักไปต่อไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรต่อดี ก็ลองใช้เทคนิคนกแก้วทวนคำสิจ๊ะ โดยให้เราพูดซ้ำคำ 2-3 คำสุดท้ายที่อีกฝ่ายพูดออกมาด้วยน้ำเสียงของเราที่เป็นในแบบเชิงตั้งคำถามหรืออยากทำความเข้าใจ อย่างเช่นอีกฝ่ายพูดกับเราว่า นี่คุณ ผมไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift มานะ โหย คนดูโคตรเยอะเลย ซึ่งตัวเราก็ไม่ได้สนใจน้อง Taylor Swift มากนัก นอกจากเรียวขาของเธอ เราก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปดี ก็ลองใช้นกแก้วทวนคำ ทวนคำสุดท้ายของคนนั้นที่เพิ่งพูดออกมาครับ โอ้ย คนดูโคตรเยอะเลยล่ะครับ น่ะ เขาก็อาจจะพูดต่อว่า ใช่ใช่ คนดูเป็นแสนเลย เต็มสนามฟุตบอลเลยนะ ฮะ เป็นแสนเลยเหรอครับ ใช่นะสิ สุดยอดจริง นักร้องตัวท็อปของโลก ใช่ ตัวท็อปของโลกเลย เธอเนี่ยหาคนจับยากจริงๆ ใครจะเทียบเธอได้ นั่นสิครับ ใครจะเทียบเธอได้ล่ะครับ นี่เลยครับ เทคนิคนกแก้วทวนคำ ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาดี ก็แค่ทวนคำเขาไปเนียนๆ เทคนิคนี้ก็จะยิ่งทำให้เขาคนนั้นรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังและคุยสนุกอีกด้วยนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 3 ในจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของการพูด ก็คือเทคนิคอะไรนะ ยังไงล่ะครับ ใช่ครับ เทคนิคอะไรนะ คำว่าอะไรนะคือตัวช่วยที่ทำให้เราเข้าสังคมได้ง่ายขึ้นครับ เวลาที่เราไปแบบงานเลี้ยงรุ่นไปงานประชุมต่างถิ่นที่ต้องเจอคนที่เราไม่คุ้นเคย หรือแบบไปหาลูกค้าหน้าใหม่ เราไม่รู้จะเป็นฝ่ายเริ่มพูดยังไงดี ก็ลองหัดมองหาอะไรนะในตัวของเขาคนนั้นดูนะครับ อย่างเช่นลองมองดูเสื้อผ้าหน้าผมของอีกฝ่าย สังเกตดูเครื่องประดับสร้อยแหวนนาฬิกา หรืออะไรที่เขาถือมา มันสะดุดตาเรา แล้วก็ลองถามเขาว่า ขอโทษนะครับ นี่มันนาฬิการุ่นอะไรครับ ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ ขอโทษนะครับ ผ้าพันคอผืนนี้มาจากจังหวัดอะไรเหรอครับ งามดีนะครับเนี่ย ขอโทษนะครับ เห็นคุณใช้ iPad จดโน้ตอยู่ ถ้าผมจะใช้แอปจดโน้ตเนี่ย คุณพอจะแนะนำแอปจดโน้ตให้ผมได้ไหมครับ ก็ลองดูนะครับ พลิกแพลงตามสถานการณ์ได้เลย ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เรานั้นเป็นฝ่ายชวนคุยได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งในทางจิตวิทยายังบอกว่า ผู้คนมักจะรู้สึกดีขึ้นอีกด้วย หากมีคนสนใจในสิ่งที่เขาครอบครองอยู่ ถัดมาเทคนิคที่ 4 ครับ เทคนิคอย่าแนะนำแค่ชื่อ เทคนิคนี้เอาไว้เวลาที่เราต้องแนะนำใครคนหนึ่ง ให้คนอื่นเขาได้รู้จัก หรือเวลาที่เราจะไปเป็นแม่สื่อพ่อสื่อให้กับใคร แนะนำให้ใครนั้นรู้จักกัน วิธีการก็คืออย่าแนะนำแค่ชื่อเปล่าๆ ให้เติมสรรพคุณของเขาลงไปด้วย วงเล็บสรรพคุณในทางที่ดีนะครับ ไม่ใช่แบบ โอ้ ไอ้นี่ขี้เหล้าตัวยงเลย เฮ้ย ไอ้นี่นะ เมื่อก่อนเป็นเสือผู้หญิงเลยล่ะ แบบนี้ก็ช่วยไปไกลๆนะฮะ อย่างเช่นเราอยากแนะนำเพื่อนของเราให้กับรุ่นน้อง นี่ น้องเจน พี่อยากแนะนำปีเตอร์ดอนกระโทกนะ เขาเป็นเชฟทำอาหารอีสานชื่อดังเลยทีเดียว ตอนนี้เขากำลังเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารด้วย เห็นว่าน้องก็ชอบทำอาหารเหมือนกันนี่ ลองขอคำแนะนำจากพี่ปีเตอร์เขาได้นะ นี่เป็นการเหมือนโยนเบ็ดพร้อมกับเหยื่อลงไปครับทำให้เขาสองคนสามารถคุยกันต่อได้โดยไม่เคว้งคว้างเกินไปถ้าหากเราแนะนำแบบว่านี่น้องเจนนี่พี่ปีเตอร์นะ แบบนี้ครับก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าอีหยังวะ ซึ่งอาจจะทำให้ต่างคนต่างฝ่ายไปต่อพูดต่อไม่ถูกนะครับและก็อาจจะทำให้เขานั้นสะบัดหน้าหนีกันเลยทีเดียวดังนั้นหากอยากจะแนะนำใครสักคนให้เราเติมสรรพคุณของเขาลงไปด้วยจะช่วยให้เป็นที่น่าสนใจในบทสนทนาและพูดคุยกันได้อย่างราบรื่นมากขึ้นครับ ต่อมาเทคนิคที่ 5 ครับเทคนิคหันสปอตไลท์ เทคนิคนี้จะช่วยเตือนเราว่าอย่าพูดเรื่องของตัวเองมากจนเกินไปจงเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย เมื่อเราพบใครสักคนครับลองจินตนาการถึงสปอตไลท์ที่ฉายแสงหมุนวนไปบนเวทีระหว่างตัวเรากับอีกฝ่ายเวลาที่เราพูดครับสปอตไลท์ก็จะฉายแสงมาที่ตัวเราเมื่ออีกฝ่ายพูดสปอตไลท์ก็จะฉายแสงไปที่คนคนนั้นดังนั้นครับหากเราอยากซื้อใจใครสักคนลองซื้อใจเขาด้วยการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ ให้เราหันสปอตไลท์ฉายแสงไปที่เขาคนนั้นตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาพูดเพราะในทางจิตวิทยาครับคนเราจะรู้สึกประทับใจหากมีคนตั้งใจรับฟังเราจริงๆลองนึกภาพตามครับว่าหากเราเป็นเซลล์ขายของแต่เราเอาแต่พูดแบบกระหน่ำขายกระหน่ำพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยไม่ตั้งใจฟังเลยว่าลูกค้านั้นต้องการอะไร แบบนี้ก็คงขายได้ไม่ดีแน่ๆใช่ไหมครับ ต่อมาเทคนิคที่ 6 เทคนิคเอาอีก เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคเพื่อให้เรานั้นหลบออกมาจากวงสนทนาได้อย่างเนียนๆครับโดยให้คนอื่นนั้นได้คุยจ้อกันอย่างสนุกสนานเพราะบางครั้งเราก็แบบอยากออกจากวงสนทนาหลบไปปลีกวิเวกบ้างเพราะโหยพวกนี้คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งวิธีนี้ครับผมฐานะคนเก็บตัวคน introvert ใช้เป็นประจำครับวิธีการก็คือเบี่ยงเบนความสนใจให้คนคนหนึ่งในวงสนทนาได้เล่าเรื่องน่าประทับใจของเขาให้คนอื่นฟังแล้วตัวเราก็ได้หลบออกมาแบบเนียนๆอย่างเช่นครับผมกำลังอยู่ในวงสนทนาของสหายนักดื่มอยู่เราก็รู้สึกว่าแหมที่ตรงนี้มันไม่ใช่ฉันละฉันอยากจะไปจากตรงนี้เสียจริง ก็ลองให้เราหาเป้าหมายใครสักคนหนึ่งครับให้เขาคนนั้นเล่าเรื่องของเขาดู อย่างเช่นนี่พี่นัทพี่ไม่เล่าเรื่องที่พี่ไปเก็บเห็ดแล้วรถมอไซค์แฉลบตกดอยให้เขาฟังล่ะวีรกรรมตอนนั้นน่ะน่าสุดๆไปเลยอ่ะพี่เอาอีกทีสิเล่าให้เขาฟังอีกทีสิพี่ แหมมันเหมือนเป็นการบอกว่าพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า เพียงเท่านี้ครับเขาคนนั้นก็จะเล่าจ้อถึงวีรกรรมที่แสนประทับใจกันไปเราก็ทำเนียนเอออไปด้วยแล้วสักพักก็เนียนๆเดินออกมาโดยไม่มีใครสังเกตเลยเพราะตอนนี้สปอตไลท์ได้ฉายแสงไปที่เจ้าของเรื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้มีเวลาไปทำอะไรที่เราชอบอย่างอื่นต่อไป กว่าทุกคนจะรู้ตัวครับพอหันมาอีกทีอ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย แม่ก็ลองใช้ดูนะครับ เรามาต่อกันที่เทคนิคที่ 7 ครับของเทคนิคจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของการพูดเทคนิคนี้ก็คืออย่ารีบบอกว่าฉันด้วย เทคนิคนี้คือวิธีการวางตัวไม่ให้เราดูร้อนรนเพื่อสร้างเสน่ห์ในตัวเองขึ้นมาอย่างเช่นครับเวลาที่มีคนมาเล่าให้เราฟังว่านี่วันหยุดยาวนะฉันไปเที่ยวภูเก็ตมาฟินสุดๆไปเลยล่ะโอ้ยบรรยากาศดีมากเลย และหากตัวเราซึ่งก็เคยไปภูเก็ตมาแล้วเราก็อยากจะขิงเขาบ้างเราก็เลยมักจะรีบพูดขึ้นว่าใช่ใช่ฉันก็เคยไปนะที่นั่นเป็นอย่างนั้นที่นี่เป็นอย่างนี้พูดบลาบลาบลาไม่หยุดเลยกลายเป็นเล่าเรื่องของตัวเราเองซะยาวเหยียดเลยการทำแบบนี้ครับจะส่งผลทำให้ตัวเราเองไม่มีใครที่อยากจะคุยด้วยดูเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจหน้าหมั่นไส้เสียจริง หากเราอยากสร้างเสน่ห์ในตัวเองครับเวลามีใครกำลังเล่าเรื่องอะไรของเขาเราก็กัดลิ้นตัวเองก่อนปล่อยให้ฝ่ายได้บรรยายเพลินๆรอให้ถึงจังหวะที่เหมาะสมก่อนแล้วเราค่อยเปิดเผยว่าเรามีประสบการณ์เดียวกันกับเขานะ หากเราไม่เป็นคนชอบพูดแทรกพูดตัดบทแย่งชิงช่วงเวลาประทับใจของอีกฝ่ายไปจะทำให้เราเป็นคนที่น่าคบหาใครๆก็ประทับใจอยากคุยกับเราครับ ต่อมาเทคนิคที่ 8 ครับเทคนิคปรับอารมณ์ให้เข้ากัน คุณฟังรู้สึกทรมานไหมครับเวลาที่ต้องเป็นฝ่ายเริ่มคุยเช่นเวลานำเสนองานให้กับลูกค้าไปพูดคุยกับหัวหน้าไปขอเงินเมียเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อน เราจะเริ่มด้วยอารมณ์ไหนมันก็ไปไม่ถูกเลยถ้างั้นครับก่อนที่เราจะเปิดปากพูดกับอีกฝ่ายที่เรารู้สึกอึดอัดไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาให้เขาถูกใจดีให้เราลองฟังตัวอย่างเสียงของอีกฝ่ายเพื่อตรวจสอบสภาพจิตใจของเขาดูก่อนดูว่าเอ๊ะตอนนี้เขากำลังอารมณ์ดีหรือไม่ดีกันนะ ถ้าอีกฝ่ายมาแบบว่าอ้าวว่าไงไอ้น้องรักแน่แสดงว่าอารมณ์เขาตอนนี้ก็คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับแต่ถ้ามาแบบมีอะไรฮะ แบบนี้ครับก็ควรระมัดระวังเอาไว้ ดังนั้นครับไม่ใช่ว่าเราจะพูดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้แต่ต้องรู้จักดูสถานการณ์ดูอารมณ์ของอีกฝ่ายด้วย ถ้าเขากำลังอารมณ์ดีก็ร่าเริงสนุกกันไปคุยเล่นๆกันได้แต่ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปพูดอะไรเล่นๆแผลงๆนะครับรอจังหวะให้เขาอารมณ์ดีก่อนก็ได้เดี๋ยวจะโดนมิใช่น้อยนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 9 ครับ เทคนิคกระจ่างเรื่องธรรมเนียม เทคนิคนี้เหมาะอย่างมากนะครับกับคนที่ต้องทำงานออกพื้นที่ต่างถิ่นบ่อยๆ ซึ่งเราจะต้องไปพบปะกับคนในหลากหลายพื้นที่ หลากหลายวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ซึ่งบ่อยครั้งเรามักเป็นคนแปลกหน้า ในการที่เราเป็นคนแปลกหน้านี่แหละครับ ยิ่งจะทำให้เกิดเป็นกำแพงในการสื่อสารระหว่างตัวเรากับอีกฝ่ายทำให้เราจะพูดสื่อสารอะไร จะซื้อใจใครก็ได้ยากมากขึ้น วิธีการครับก่อนที่เราจะไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ไปพบกับคนแปลกหน้า ให้เราเรียนรู้ธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมของเขาดูก่อน เช่นเราอาจจะไปศึกษาหาข้อมูลทำการบ้านมาก่อนว่าคนแถวนี้เขาใช้ชีวิตกันอย่างไร หรือถามคนที่เขามีประสบการณ์ในพื้นที่นั้นๆครับ ว่าคนแถวนี้เขามีอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นไหม เขาทำอาชีพอะไรกัน เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร ช่วงนี้เขาสนใจเรื่องอะไรกัน สมมุติว่าเป็นช่วงหน้าเก็บเห็ดครับ เราก็พูดแซวเรื่องเห็ดกับเขา หรือเป็นฤดูกาลที่แห้งแล้ง เราก็พูดเรื่องภัยแล้งกับเขาดูก็ได้ หรือง่ายๆเลยก็คือ พูดภาษาถิ่น พูดทักทายสวัสดีภาษาถิ่นกับเขาดูก็ได้นะครับ นี่เป็นเทคนิคการพูดซื้อใจครับ คือการพูดเพื่อทลายกำแพง พูดเพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราก็คือพวกเดียวกันกับเขาครับทำให้เขานั้นรู้สึกไม่เกรง รู้สึกว่าเราแปลกประหลาด และยังทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเรามีความใส่ใจวิถีชีวิตของเขาอีกด้วย ดังนั้นครับจะไปในต่างถิ่นก็อย่าลืมศึกษาธรรมเนียม ศึกษาประเพณี หรือเรื่องราวของที่ที่เราจะไปก่อนนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 10 ครับ เทคนิคใช้คำว่าเรา เพราะกลยุทธ์ของการสนิทสนมคือการใช้คำว่าเราครับ ในทางจิตวิทยาบอกว่าแค่ใช้คำว่าเราตั้งแต่เนิ่นๆก็ทำให้คนแปลกหน้า ลูกค้าใหม่เพื่อนใหม่ รู้สึกว่าคุณทั้งสองเป็นเพื่อนกันได้แล้ว วันนี้ฝนตกหนักทั้งวันเลยนะครับ ถ้าตกแบบนี้ทุกวัน ผมว่าเราต้องออกจากบ้านมาทำงานเร็วกว่าปกติแล้วล่ะครับ ไม่งั้นเราลำบากแน่ รถติดแย่เลยนะครับ หรือแบบว่า ผมว่ารถรุ่นนี้นะครับลูกค้า เหมาะกับคนอย่างเราที่มีครอบครัวใหญ่ๆ อย่างที่สุดเลยล่ะครับ เพราะคำว่าเราครับทำให้เกิดความรู้สึกร่วมกันได้ง่ายทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมโยงทำให้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน เมื่อว่าแบบนี้แล้วครับคุณฟังครับ เราไปต่อกันที่เทคนิคที่ 11 กันเลยครับ เทคนิคที่ 11 เทคนิคอย่าขอบคุณเฉยๆ ให้เราเติมท้ายคำขอบคุณของเราทุกครั้งครับ เพราะบ่อยครั้งที่คำขอบคุณเฉยๆแบบขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อาจจะฟังดูห้วนๆและไม่ค่อยเป็นที่จดจำหรือประทับใจสักเท่าไหร่ เวลาที่เราขอบคุณใครลองเติมท้ายไปสักเล็กน้อยครับ เช่น ขอบคุณสำหรับมื้ออาหารกลางวันนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจขับมาส่งถึงบ้านนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับค่ำคืนที่แสนพิเศษนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ และการกดติดตาม The BookTeller นะคะ แหม่เป็นงานนะครับ แบบนี้ครับการขอบคุณของเราก็จะดูดีและมีความหมายมากขึ้นครับ นี่คือเทคนิคจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของการพูดครับ ที่ผมคัดมา 11 เทคนิคที่เราสามารถนำไปปรับใช้กันได้ในชีวิตประจำวัน ขอสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ เทคนิคที่ 1 เทคนิคแผ่นเสียงตกร่อง เมื่อมีใครมาดันทุรังถามคำถามเราในเรื่องที่เราไม่อยากตอบ ก็ให้เราตอบซ้ำคำตอบแรกไปเรื่อยๆ ด้วยถ้อยคำแบบเดียวกัน น้ำเสียงแบบเดียวกันเป๊ะๆ 2 ครับ นกแก้วทวนคำ เมื่อเราไปต่อไม่ถูกว่าจะคุยเรื่องอะไรดีนะ ให้เราพูดซ้ำคำ 2-3 คำสุดท้ายที่ฝ่ายพูดออกมาด้วยน้ำเสียงของเราที่เป็นแบบเชิงตั้งคำถาม หรืออยากทำความเข้าใจ 3. เทคนิคอะไรนะลองหัดมองหาอะไรนะในตัวของเขาคนนั้น แล้วถามว่ามันคืออะไรที่เขาใช้ มันคืออะไรที่เขาสวมใส่ จะช่วยให้เรานั้นเข้าสังคมได้ง่ายขึ้นครับ 4 ครับ อย่าแนะนำชื่อเปล่าๆ หากอยากแนะนำใครสักคนให้เติมสรรพคุณของเขาลงไปด้วย จะช่วยให้เป็นที่น่าสนใจในบทสนทนา และพูดคุยกันได้อย่างราบรื่นมากขึ้นครับ 5 ครับ เทคนิคหันสปอตไลท์ พูดเกี่ยวกับตัวเองให้น้อยลง ให้อีกฝ่ายได้เล่าเรื่องของตัวเอง และตั้งใจฟังเขาให้มากครับ 6. เทคนิคเอาอีก เบี่ยงเบนความสนใจให้คนในวงสนทนาเล่าเรื่องที่น่าประทับใจของเขาให้คนอื่นฟัง แล้วเราจะได้หลบออกมาจากตรงนั้นแบบเนียนๆได้ 7 ครับ อย่าเพิ่งรีบบอกว่าฉันด้วย ไม่พูดแทรก ไม่พูดตัดบท ไม่แย่งชิงช่วงเวลาประทับใจของอีกฝ่ายไป จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่น่าคบหา ใครๆก็อยากจะคุยกับเรา 8 ครับ ปรับอารมณ์ให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะเปิดปากพูดกับอีกฝ่าย ให้เราลองฟังตัวอย่างเสียงของอีกฝ่ายดู ว่าเขาคนนั้นมีอารมณ์อย่างไรอยู่ อารมณ์ดีหรือไม่ดีกันนะ 9 ครับ เทคนิคกระจ่างเรื่องธรรมเนียม ก่อนที่เราจะไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยครับ ให้เราเรียนรู้ธรรมเนียมของเขาดูก่อน เขามีธรรมเนียมอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นไหม เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร ตอนนี้เขากำลังนิยมทำอะไรกันอยู่ 10 ครับ เทคนิคใช้คำว่าเรา เพราะคำว่าเราทำให้เกิดความรู้สึกร่วมกันได้ง่ายขึ้น ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมโยง ทำให้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน และเทคนิคที่ 11 ครับ อย่าเอ่ยคำขอบคุณเฉยๆ เติมท้ายคำขอบคุณของเราทุกครั้งว่าเราขอบคุณเรื่องอะไร จะทำให้คำขอบคุณของเรานั้นดูดีและมีความหมายมากขึ้นครับ ในตอนนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ชอบตอนนี้ก็ขอกำลังใจดีๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เพราะทุกๆกำลังใจมีความหมายกับช่องนี้เสมอนะครับ และพบกับสาระดีๆ พัฒนาสมองและจิตใจในอารมณ์สบายๆแบบนี้ได้เป็นประจำ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ